สวัสดีครับพบพ้อกับสังวาลงานปั้นเนาะครับมื้อนี้พาท่านผู้ชมมาส้มปลาบักโม่เนาะครับเนาะ ครับพาท่านผู้ชมมาส้มปลาบักโม่มื้อนี้เนาะ ครับ ส้มบักโม่หลายเนาะครับเนาะ บักโม่หลาย ครับหมากน้อยก็หลายเนาะครับหมากน้อยเนาะ ครับหน่วยใหญ่ก็มีครับหน่วยใหญ่ก็มีครับ ครับมีแต่บักโม่เนาะครับเนาะเป็นหมากเป็นหมากอยู่ทั้งใต้เนาะ เพราะว่าใบใบมันบังก็เลยเหลียวบ่เห็นปานใดเนาะ ครับมื้อนี้มายามบักโม่ครับมายามบักโม่ ครับ หลายครับทั้งในก็หลายครับ มีไปหมดครับ มีไปหมดครับแถว มีแต่หมากเนาะครับโคโลเคเลเนาะเพิ่นว่าโคโลเคเล ภาษาอีสานโคโลเคเลเนาะครับภาษาอีสานเนาะ ก็มื้อนี้ก็ที่ขึ้นด้านเมฆครับมื้อนี้ที่ขึ้นด้านเมฆ ครับขึ้นไปปั้นพญานาคด้านเมฆเนาะมาว่านนี่ก็มา ธุระเนาะมาว่านมาธุระ ทางธกสแล้วเนาะเมื่อวานนี่ก็ แล้วธุระแล้วก็ติกลับด้านเมฆอีกครับมื้อนี้ครับ มีดอกโม่ครับ แหนนเตี้ยครับมีดอกโม่ อยู่ในไต้ใบเนาะครับในไต้ใบมันนั่น มีไปหมดเนาะครับ ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจเนาะอีกบ่ดนก็คงจะได้เก็บ อยู่บ้านท่าสร้าง อำเภอสามไส้ตำบลสำราญใต้อำเภอสามไส้เนาะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ บ้านท่าสร้างเนาะ ขณะนี้แอดกับพาท่านผู้ชม ส้มเดี๋ยวรอไปน้ำกันเลาะไปน้ำกันเนาะ คือทั้งหมดเจ็ดไร่ครับเจ็ดไร่หอดปลาอ้อยเนาะ ทั้งหมด หนาตึดครับปลาโม่ยอดกำลังเท้าขึ้นเป็น ดอกเป็นหยังขึ้นเนาะ ครับ ช่วงนี้ก็ มาธุระเนาะมือว่านนี่เนาะมือนี้ก็ติได้กลับ กลับดานเมกครับ เพื่อให้ลูกปลูกกับแม่บ้านอยู่บ้านเนาะพากันปลูก ลูกพากันปลูกแล้วก็ เก็บเกี่ยวบักโม่แล้วก็ติได้ปลูกมันเดือนตุลาเนาะครับ เดือนตุลาก็ติได้เก็บเอ่อ ปลูกมันเนาะ ภาคใต้ก็มีลงไปเถียงครับก่อไผ่หุ่นเป็นป่ามันเนาะแต่ว่าภาคนี้เป็นป่าโม่ ถ้าหากป่านี่ปลูกปลูกมันแล้วก็ตี ย้ายบักโม่ลงไป ภาคใต้ลงไปอีกหาเถียงเนาะมันที่เป็นสองขั้นตอนเนาะ ที่เอา ปลูกมันแล้วก็ที่ปลูกบักโม่ต่อ ถ้าหากปลูกมันด้านนี้เนาะ ครับ ถ้าหากน้ำบ่มี ฝนบ่มาเนาะครับ ก็ใส่น้ำคลองเนาะครับมันเป็นหัวน้ำหัวกะโหลกน้ำเนาะ นี่ครับบักโม่ใหญ่ ครับปล่อยน้ำมาจากน้ำคลอง ลอดใต้เอ็น ใต้ถนนขวมมานี่เนาะครับเป็นสองทอ หนุนที่มีหัวหัวหนึ่งอยู่หันเนาะ หัวหนึ่งอยู่หันหัวหนึ่งอยู่นี่ สามารถปล่อยน้ำเข้าปากโม่ได้ หากฝนบ่ตกเนาะ อันนี้ใหญ่ก็หัวแล้วครับหน่วยเนี่ย ใหญ่ก็หัวแล้ว ครับ ทั้งหมดก็บ่น้อยเนาะครับเนาะถ้าหากท่านผู้ชมอยากรับ ไปขายก็จังมาเบิ่งกันเด้อ พี่น้องท่านผู้ชมก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลัง หมากอ่อนหมากน้อยทอปูมือนี่หลายครับ ยังติดเป็นไปอีกดนอยู่เนาะ ยังติดเป็นไปอีกดนเท้าเกี้ยยาวเท่าใดแห่งหลายหมากเนาะ มันกำลังเป็นหมากน้อยอีกเท้าเคี้ยมาเท่าใดก็เป็นหมากคือกันเนาะ เท้าเคี้ยมา ครับช่วงนี้ก็ หมู่บ้านนี่ถือกันหลายเนาะครับอยู่บ้านท่าสร้างเนาะถือกันหลายหมู่บ้านนี่ตัวเด็ด มื้อนี้ก็ว่าท่านใดตัวเด็ดดอก กะว่า อีกมอๆอีกจักหน่อยเนาะจังสิถามว่าซุ่มเพิ่นถือหมู่บ้านนี่หลายเนาะจังสิถามเอาตัวเด็ด ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดงวดหน้าเนาะ มื้อนี้ก็ หมู่บ้านนี่ก็ถือกันหลายมื้อนี้ก็จ่ายเงินกันเนาะมื้อเช้า เช้านี่ก็มาจ่ายกันแล้วก็ ถือหลายเนาะครับเนาะลูกสาวก็ถือคือกันครับเสริมสวยสามไส้ลูกสาวเนาะ อยู่ทาง ขึ้นมาจากที่ว่าการอำเภอมาทางเส้นทางทิศใต้มาบ้านหนองน้อยทางดง บ้านนั่น หนองน้อยบ้านนี่เนาะครับเนาะ ครับร้านเสริมสวยลูกสาวก็ทางขึ้นมาทาง บ้านหนองน้อยพี่เนาะ ทางบ้านท่านาจารย์บ้าน หน้าให้เดียว ทางพี่เนาะอยู่หม่องซื้อ ซื้อตรงกันข้ามกับ โรงทองเนาะครับเนาะ หน่วยกู้ชีพกู้ภัยเนาะตรงกันข้ามกันครับ ถ้าหากท่านผู้ชม อยากไปเสริมสวยก็เชิญได้ครับอยู่ร้าน ของลูกสาวเนาะ นี่ตะหมักโม่ทั้งนั้นครับ หมักโม่หลายเนาะ อยากให้เห็นหน่วยใหญ่เนาะครับเนาะย่างเขามาหาเนาะ มันอยู่ในในเนาะครับเนาะมันบังอยู่ในใน ถ้าหากเขาบ่เบิ่งคักก็บ่เห็นเนาะพุ่น แม่นไปหมดครับหมกโม่ โคโลคิเลเพิ่นว่าเนาะ หากท่านผู้ชมอยากได้ก็มาติดต่อเด้อครับเด้ออยู่บ้านท่าสร้างเนาะ สวัสดีครับ